มาเด้อพี่น้องงมหอยน้ำกัน สิขึ้นละ ป่าเว้ย นี่ป่าเว้ย นี่ป่าน้ำ โอ้ยยังมันกระตรงใหญ่หรอวะ สีอะไรวะครับฝากติดตามเพจน้ำเด้อ ทั้งทาง YouTube ทางไอ้เพจซีอาร์เด็กวัด งมหอย ธรรมชาติครับ ช่วงนี้ มักแบบธรรมชาติครับ เล่นน้ำเย็นๆน้ำสะอาดอยู่ครับ มันเป็นคลองคลองธรรมชาติ ปลาปลาก็สิหลายเนาะ เรือออกเนี่ย อ่ะ นี่ก็ทำนี่ละ เดี๋ยวนี่ เบิ่งเพจ นี่ พอได้อยู่ครับ โอเคครับโอเคพี่น้องนี่ได้ด้วยพอได้พอได้กินอยู่ ในทำนี่ละง่วมคนเดียว โอเคขอบคุณครับฝากติดตามฝากติดตามเพจติดตามทาง YouTube ติดตามทางไอ้ช่องเพจเด็กวัดน้ำเด้อครับเด้อแล้วก็ติดตามทางไอ้ไลฟ์สด Facebook ซีอาร์เด็กวัดครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย